สิ้นเดือนแล้วเงินเดือนออกได้เวลาช็อปต่อค่ะ วันนี้จะมา unbox เสื้อผ้าประจำเดือนสำหรับตัวแรกนะคะ ใครที่กำลังจะเป็นเจ้าสาวแล้วหาชุด hen night หรือหาชุด after party ในราคาดีๆนะคะ ชีแนะนำตัวนี้เลย คือปกติแล้วแบรนด์ Beach Bicha เนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำงานปักค่ะ งานปักตัวสีขาวคือสวยมาก แล้วก็อีกตัวที่ได้มาด้วยนะคะ ก็จะเป็นชุดเซ็ตสีเทาค่ะ ต่อมาก็คือแบรนด์โปรดของชีช่วงนี้เลยค่ะ ก็คือ Amer ตัวแรกก็จะเป็นเสื้อยืดโลโก้ของเขาเลยนะคะ ที่สามารถใส่ได้แบบยูนิเซ็กซ์เลยค่ะ และอีกชุดหนึ่งที่ชีใส่ไปฮ่องกงมาแล้วในช่วงวันเกิดนะคะ จะเป็นสูทกับกางเกงผ้าเดียวกันค่ะ ถัดมาก็จะมีความทะเลหน่อยจากแบรนด์ Hard Weber ค่ะ แบรนด์นี้ซัมเมอร์ซัมใจใครจะไปทะเลเขาใหญ่นะชีแนะนำเลยเพราะมันน่ารักมาก ส่วนอีกตัวที่ชีกรี๊ดมากเลยค่ะ จะเป็นชุดเซ็ตที่เป็นผ้าลูกไม้แบบนี้คือใส่แล้วได้ feel ลูกคุณคือชอบมากเลยค่ะ และถัดมานะคะจะเป็นของแบรนด์ Lali Movement ค่ะ หลายคนน่าจะมีกระเป๋า bucket ของเขานะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาออกกางเกงยีนออกมา แล้วคือทรงสวยมากนะคะ ส่วนเสื้อตัวนี้ที่เป็นคล้องคอไหมพรมชีก็ชอบมาก เคยมีสีฟ้าแล้วก็เลยอยากได้สีชมพูด้วยเลยค่ะ และต่อไปนะคะก็จะมาจาก TikTok ตัวคล้องคอเนี้ยชีเห็นคนติดตะกร้าเยอะมากแล้วมันน่ารักดีอะ feeling เหมือนดอกไม้ลอยอยู่บนไหล่เราเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีสายใสซ่อนไว้อยู่นะ มันก็เลยเหมือนลอยค่ะ แล้วก็ได้เสื้อยืดสีนูดชมพูมาด้วยนะคะ สีนี้คือขับผิวดีอะสุดท้ายเลยค่ะ ก็จะเป็นกางเกงขาสั้นไหมพรมนะคะ คือซื้อมาแต่รู้สึกว่าไม่ถูกใจก็เลยนำมาตัดแต่งเพิ่ม และนี่ก็คือผลประกอบการของเดือนนี้เจอกันใหม่เดือนหน้านะคะ